ข่มขู่กดดันปปชมันจะมาเป็นผลดีต่อคุณยิ่งลักษณ์ตรงไหน
คือ
นอกจาก เสียจากว่าปปชกลัว
สองอย่างหนึ่งก็คือ อาจจะหวังว่าปปช.กลัว
ครับ
หรือสองนะถ้าพูดกันแบบสามัญสำนึกนะ คือแปลว่ารู้ว่าตัวเองผิด มันไม่มีทางสู้แล้ว
ครับ
แพ้อยู่แล้วเมื่อแพ้อยู่แล้วก็
ก็ต้องเดินทาง
ทำยังไงให้คนมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้แพ้เพราะเนื้อหาสาระ
ครับ
ทำตัวให้มันเป็นเหมือนกับเป็นเรื่องปฏิปักษ์กันไปกันมาฝ่ายตรงกันข้ามนะซึ่งผมก็ย้ำนะฮะว่า องค์กรอิสระเนี่ยเขาตัดสินเข้าข้างหรือไม่ใช่เข้าข้างอ่ะเป็นคุณกับรัฐบาลมาไม่รู้กี่เรื่องแล้ว นะฮะแต่ว่าบางคนที่ไม่ติดตามข่าวสารเนี่ยก็เป็นเหยื่อเอ๊ะทำไม
ครับ
คือปปช.ศาลรัฐธรรมนูญกกต.อะไรๆก็ฝ่ายรัฐบาลแพ้ ผมว่าไปนับคดีดูมันก็น่าจะสูสีกันนะ
จริงๆก็ไม่อยากคาดเดาผลล่วงหน้านะครับแต่เพียงแต่มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าปปช.เกิดกลัวขึ้นมาการข่มขู่คุกคามแม้กระทั่งมีการมุ่งหมายเอาชีวิตไล่ล่าติดตามเนี่ยแล้วเกิดตัดสินว่าไม่ผิดขึ้นมาเนี่ย คุณยิ่งลักษณ์รอดแต่ปปช.จะรอดนะ
ก็ต้องไปดูฮะว่า มันเป็นอย่างไรเราจะไปบอกว่าถ้าตัดสินอย่างนี้แล้ว แปลว่าจะเป็นปัญหากับเขาเนี่ยก็ต่อเมื่อเราคิดว่าเขา ตัดสินอย่างไม่เป็นธรรมและมีพยานหลักฐานอย่างที่ผมบอกอะ ว่าตอนนี้ที่มีการ ระดมไปแจ้งความ องค์กรอิสระเนี่ย
ครับ
คือแค่ตัดสินไม่ตรงกับที่เราคิดแล้วไปแจ้งความอย่างเงี้ยผมว่าใช้ไม่ได้ แต่ว่า ถ้ามันมีมูล เช่นมีพยานหลักฐานเบาะแสว่าปปช.ท่านนั้นเนี่ยทำหน้าที่ไม่เที่ยงตรงเพราะอะไร
ครับ
รูปธรรมที่ผมยกตัวอย่างก็คือกรณีในอดีตที่ศาลรัฐธรรมนูญ ใช่ไหมครับ มีการครหาการคดีซุกหุ้นเนี่ยและสุดท้ายก็มีการเปิดโปงออกมาเองว่ามีการใช้อะไรบ้างในการล็อบบี้โน้มน้าวซึ่งกระบวนการอย่างเงี้ยไม่ถูกต้องถ้ามีมูลเหตุอย่างนั้นใช่ครับไปเล่นงานแจ้งความ
ครับ ปปช.ได้เลย
ได้ นะแต่ว่าถ้าตัดสินบอกว่าไม่ตรงกับที่เราคิดแล้วทำอย่างนี้ไม่จบเลยครับ
ครับงั้นขอเปลี่ยนเรื่องบ้างครับมาเรื่องคุณอภิสิทธิ์ติดตามประเมินการชุมนุมของนปช.เมื่อ2 วันที่ผ่านมายังไงก็กลับบ้านกันไปแล้ว
ก็ไม่ได้มีอะไรที่นอกจาก ความคาดหมาย
ครับ
นะครับหนึ่งเนี่ย ผมก็มองว่าเขาก็มาเขาก็มีความชัดเจนว่าเขามา 2-3 วันเวลาที่จำกัดนะจำนวนนี่ก็ออกมาอย่างที่ผมก็คาดการเอาไว้
ครับ
นะครับก็คือไม่ได้เป็นอย่างที่โฆษณาหรอกแต่ก็ถือว่าก็เป็นคนที่จำนวน มากพอสมควรระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็ จุดในการระดมมาครั้งนี้ก็ชัดเจนนะฮะเพื่อให้ มีการไปปลุกเร้ามวลชน เพื่อที่จะจับตาการทำงานขององค์กรอิสระ
ครับ
แล้วก็กลับไปสู่นิยายเรื่องเดิมเรื่องอำมาตย์เรื่องอะไรต่อมีอะไร
ครับตอนนี้คุณสุเทพกับนปช.ก็ดูจะประกาศกันชัดเจนนะครับว่าจัดชุมนุมกันใครมากกว่าคนนั้นชนะ คุณสุเทพพูดเมื่อคืนว่า
คือผมก็เป็นห่วงอะนะครับผมก็เป็นห่วงผมก็ว่า
ฮะ
คนทั่วๆไปก็คงเป็นห่วง
ครับ
ว่าถ้า นัดหมายตรงกันมันต้องตรงกันอยู่แล้วเพราะว่ารู้สึก จุดศูนย์รวมคือการตัดสิน
การตัดสินเหมือนกัน
ขององค์กรอิสระเนี่ย
ครับ
แล้วคือถ้ามากันแล้วมานับว่าใครมากกว่ากันเฉยๆแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านน่ะ
ครับ
คงไม่เป็นปัญหาหรอกแต่ว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่า
อืม
แต่มันจะเป็นข้อดีไหมครับถ้าทั้งสองฝ่ายแสดงพลังกันไปเลยว่าใครเยอะกว่ากันแล้วก็จบ
คือคำว่าใครเยอะเยอะกว่ากันแล้วมันจะจบไหมล่ะครับ
ฝ่ายที่เยอะกว่า
ผมถึงบอกไงว่า โดยส่วนตัวเนี่ยที่ผมพูดไปแล้วในการวันที่มีการทำบุญวันเกิดพรรค ว่า ผมไม่คิดหรอกว่าการบอกว่าเอามวลชนมาแล้วก็ มาบอกว่าชนะแพ้จะด้วยจำนวนหรือด้วยอะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
แล้วเรื่องมันจะจบ มันไม่ใช่ นะครับเพราะ ทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย ของรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับแล้วสิ่งที่ผมก็ย้ำมาตลอดด้วยว่า ตัวกฎหมายก็ให้คำตอบได้ระดับหนึ่งสุดท้ายเนี่ย มันก็ต้องมา พูดกันว่า กระบวนการทางการเมืองมันจะเดินต่ออย่างไร ผมมองไม่เห็นจริงๆครับแปลว่าอะไรครับถ้าเกิดฝ่ายหนึ่งมา เท่าไหร่200,000ฝ่ายหนึ่งมา
1 ล้านสมมติ
1 ล้านแล้วยังไงครับ
200,000อาจจะกลับบ้านไปคุณพิสิทธิ์
แล้วที่ไม่มาเลยทั้งสองฝ่ายเยอะกว่าไหม
อาจจะบอกว่า200,000ที่กลับไปก็จะขุ่นข้องใจด้วยไหมฮะ
คือยังไงคุณอภิสิทธิ์มองว่ามันยังไม่จบอยู่ดี
คือฝ่ายที่น้อยกว่ากลับไปคิดเหรอครับว่าโอ้เรามาน้อยกว่าเพราะฉะนั้นเรายอมรับแล้วมันผมนึกไม่ออกหรอกมันเป็นไปไม่ได้
ครับ
นะครับผมถึงตั้งคำถามไงฮะว่าก็ชาวบ้านก็เป็นห่วงประชาชนก็เป็นห่วงผมก็เป็นห่วง ผมถามว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่เป็นห่วงเลยเหรอ ทำไมไม่คิดจะขยับอะไรสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนี้เลยเหรอ
ครับ
นะแต่กลับเล่นไปด้วยกับการที่พยายามไปยุยงให้ผู้สนับสนุนตัวเองเนี่ยมีความขุ่นข้องหมองใจไม่ยอมรับกระบวนการองค์กรอิสระ ให้ท้ายด้วยนะใช่ไหมพูดทำนองว่าอย่าตัดสินให้เกิดความขัดแย้งนะคือตัดสินอย่างไรเนี่ย
ครับ
ให้ตัดสินตามข้อเท็จจริง ส่วนจะเกิดความขัดแย้งหรือไม่เนี่ยไม่ใช่อยู่ที่ผู้ตัดสินนะ
ครับ
อยู่ที่ฝ่ายอื่นว่าจะยอมรับการตัดสินหรือไม่
คุณอภิสิทธิ์บอกว่าอยากคุณยิ่งลักษณ์ขยับอยากให้ขยับยังไงเพราะว่าเธอก็บอกว่าเธอถอยจนสุดแล้วจะไม่รู้จะถอยยังไงแล้ว
ผมยังไม่เห็น ผมก็ยังไม่เห็นมีอะไรที่บอกว่ามีการถอย
ก็
ผมไม่ได้พูดเรื่องถอยเรื่องเดินหน้านะ
คือถ้าจะขยับเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์อาจจะคิดไม่ออกคือ
ขยับก็คือ ถึงเวลาแล้วที่จะต้องพูดคุยกับกปปส.ปมความขัดแย้งให้ประชาชนทั้งประเทศรับรู้รับทราบ
งั้นถามตรงๆเลยคุณอภิสิทธิ์ครับว่าคุณอภิสิทธิ์เสนอมาหลายครั้งแล้วว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมาคุยกับคุณสุเทพถามว่าคุณอภิสิทธิ์ได้บอกคุณสุเทพให้ไปคุยกับคุณยิ่งลักษณ์ได้ยัง
ใช่ ยังเสนออยู่ ผมเคยถามคุณสุเทพ
ครับ
ผมบอกเนี่ย ในเมื่อความขัดแย้งเป็นอย่างนี้เนี่ยและผมเองผมไม่เชื่อว่าหนึ่งเอามวลชนมาวัดกันแล้วจบหรือมีคดีอะไรแล้วจบ
ครับ
นะครับผมก็ถามว่า ถ้าคุณยิ่งลักษณ์มาคุยกับคุณสุเทพอย่างที่คุณสุเทพพูดว่ามีการถ่ายทอดสดอะไรคุณสุเทพบอกยินดีไม่มีปัญหา นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ผมก็ยังย้ำกลับไปว่า ถ้าไม่อยากจะ ปล่อยไปตามยถากรรมแล้วก็เดินหน้าไปสู่สภาวะที่ขณะนี้คนทั้งประเทศเขาวิตกกังวลกัน
ครับ
ว่าจะต้องมีมวลชนใหญ่เข้ามาในวันที่มีการตัดสินขององค์กรอิสระเนี่ยถ้าไม่อยากให้เกิดการเผชิญหน้าไม่อยากให้เสี่ยงตรงนั้นเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ต้องขยับ
ปัญหาว่าใครต้องขยับก่อนยังไง
เพราะโดยหลักเนี่ยฝ่ายผู้มีอำนาจ
ยื่นมือลงมา
ก็ต้องพยายามขยับก่อน
ครับ
นะครับสมัยที่มีการชุมนุมใหญ่ของเสื้อแดงปี 53 แล้วก็เกิดความสุ่มเสี่ยงมากเพราะเขาเอาคนไปข้างหน้า ราบ 11 ผมก็ขยับก่อนให้คุณกอบศักดิ์แล้วก็สุดท้ายก็นำมาสู่การพูดคุยกันทางโทรทัศน์
ครับ
ตอนนั้นคุณอภิสิทธิ์ขยับก่อนยังไงครับ
นะครับ ก็บอกกับคุณกอบศักดิ์ซึ่งเป็นเลขาผมเลยบอกว่าติดต่อบอกเฮ้ย
ให้ไปบอกก่อน
มันอย่างนี้มันสุ่มเสี่ยงนะต่อการเกิดปัญหานะฮะแล้วก็ในที่สุดตกลงกันไม่ได้ ผ่านเหตุการณ์10 เมษาอะไรไปผมก็ขยับฝ่ายเดียวอีกบอกเอาอย่างนี้กันแล้วกันเนี่ยผมเสนอเลยว่าปมขัดแย้งตอนนั้น5เรื่องเนี่ย1 2 3 4 5ขอทำอย่างนี้รวมทั้งการยุบสภาวันที่เท่านั้นเท่านี้
ครับ
คือนี่คือการแสดงเจตนาของฝ่ายที่มีอำนาจว่าได้รับฟังเสียงของคนที่เขามาและพยายามที่จะหาคำตอบวันนี้ที่บอกคุณยิ่งลักษณ์บอกถอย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 เนี่ยผมถามว่าอะไรฮะ อะไรตั้งแต่วันแรกที่มีการชุมนุมออกมาเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมถึงวันนี้ที่คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยแสดงออกว่าเข้าใจ ประเด็นความห่วงใย
ครับ
หรือข้อคัดค้านของคนที่มาชุมนุมแม้แต่กฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ก็ยังให้สัมภาษณ์แบบเดิมอยู่เลยว่าเป็นกฎหมายที่ไม่ได้เป็นอย่างที่เขากล่าวหามาใส่ร้ายกัน
คำถามสุดท้ายก่อนที่คุณอภิสิทธิ์จะมอบปากกาเนี่ยนะครับ
อีกสักนิดหนึ่งได้ไหมว่า ถ้า คือตอนนี้ข้อเสนอคุณอภิสิทธิ์ชัดเจนมากว่าให้สองท่านเนี่ยมานั่งคุยกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ให้ประชาชนรับทราบว่าคุยอะไรกันแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันยังไม่เกิดนะครับอาจจะยังไม่มีผู้เริ่มหรือว่าเริ่มไม่ได้ก็ตามแต่ว่าถ้าถามว่าคุณอภิสิทธิ์เริ่มได้ไหมอยากจะคุยกับคุณยิ่งลักษณ์ด้วยตัวเองในฐานะอดีตผู้นำฝ่ายค้านผู้นำพรรค
คือผมเองเนี่ย ผมพร้อมนะฮะที่จะให้ความร่วมมืออย่างที่เมื่อวานนี้ก็ถามผมบอก
ครับ
ทำอะไรบอกกกต.เชิญผมก็ไปในฐานะพรรคการเมือง ถ้ารัฐบาลบอกอยากจะฟังความเห็นผมผมก็ให้ นะครับแต่ผมเนี่ยไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะไปเรียกร้องว่าผมต้องไปคุยกับคนนั้นผมต้องไปคุยกับคนนี้
ครับ
เพราะปมที่มันเกิดความขัดแย้งกันในขณะนี้เนี่ยคือมวลมหาประชาชนที่เขาเรียกร้องการปฏิรูป
ครับ
กับรัฐบาลที่บอกว่าจะต้องเดินหน้าเลือกตั้งหรืออะไรก็สุดแล้วแต่มันต้องเริ่มจากตรงนั้น
ครับ
นะถามว่าอยากให้ผมช่วยอะไรผมยินดี
ถ้าบอกว่าสมมติเกิดวันนี้คุณอภิสิทธิ์พูดและพรุ่งนี้พาดหัวข่าวบอกอภิสิทธิ์ส่งสัญญาณชวนยิ่งลักษณ์หารือแก้ปัญหาทางออกของประเทศได้ไหมอย่างนี้
ต้องชวนยิ่งลักษณ์และชวนคุณสุเทพ
ผมก็ชวนได้ทั้งสองฝ่ายแต่ว่ามีคนก็จะมีคนถามผมว่าทำไมต้องผมไปยุ่งอะไรด้วย
พร้อมกันไหม
นะผมก็บอกว่าถ้าจะเป็นประโยชน์เนี่ยผมยินดีทำทั้งนั้น
แต่ถ้าเรื่องบ้านเมืองเป็นเรื่องของทุกคนอย่างที่คุณอภิสิทธิ์ว่า
ใช่ ประเด็นการพูดคุยเนี่ยผมถึงบอกว่าที่คุณสุเทพบอกว่าต้องมีการถ่ายทอดเนี่ยผมว่าถูกต้องสำคัญไม่ได้หมายความว่าถ่ายทอดตลอดการเจรจาอะไรต่างๆนะแต่ว่าการวางประเด็นให้เห็นว่าปมที่ขัดแย้งคืออะไรให้ประชาชนทุกฝ่ายเนี่ยได้มาเข้าใจตรงกันร่วมกันเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ดี
ครับ ครับ
คือวางประเด็นก่อนหลังจากนั้นจะประชุมลับก็ได้แล้วค่อยออกมาสรุปอีกที
วางประเด็นให้เห็นก่อน แล้วหลังจากนั้นก็จะว่ากันไปยังไงก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ตอนนี้เราก็ยังไม่เห็นว่าคุณยิ่งลักษณ์จะออกมาทำอะไร3-4 วันที่ผ่านมาก็หลบฉากกลับไปอยู่เชียงใหม่อย่างนี้
ก็ นี่แหละฮะคือปัญหาและผมก็ถึงถามตั้งคำถามไงว่าเอ๊ะทำไม ผมดูจากสวนดุสิตจากการพูดคุยกับคนเนี่ย เขาก็กังวลกันทั้งประเทศ
ครับ
แล้วทำไมคุณยิ่งลักษณ์ไม่กังวลเลยเหรอ
วันนี้ดูหนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวดูคอลัมนิสต์บอกเมษาเดือดเดือดเดือดหลังสงกรานต์นี้เดือดแน่ๆแต่คุณอภิสิทธิ์กำลังบอกว่าก่อนจะถึงวันนั้นวันนี้มันยังสามารถ
นะ ฮะ ถูกต้องครับ
แก้ได้อยู่
ถูกต้องยกเว้นนะคือยกเว้นคุณยิ่งลักษณ์อยากให้มันเกิดอ่ะ ถึงได้ไม่ทำอะไร
ถ้าอยากให้เกิดก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยมันก็เกิดแน่ๆ
ก็ไม่ต้องทำอะไร ใช่
มาถึงทาง
หรือไปยุยงให้มันเกิดด้วยเช่นไปบอกพรรคพวกตัวเองบอกว่า ถ้าศาลตัดสินปปช.ตัดสินให้ออกมาอย่างเงี้ย
ครับ
สุดท้ายคุณสิทธิ์มองว่าคำถามเดิมที่เคยถามตอนคุณสิทธิ์ไปสดคราวที่แล้วว่าสุดท้ายคุณสิทธิ์มองว่าจะลงเอยอย่างไรมันจะออกมาเป็น scenario ยังไงได้บ้างครับ
เราก็ยังไม่ได้เรายังติดหล่มอยู่ที่เดิมนะ
คือถ้ามองว่าจะออกมาเป็นฉากที่1 ฉากที่ 2
และผมก็ย้ำหลายครั้งว่า ไม่มีใครบอกอะไรล่วงหน้าได้หรอก อาจจะมีอะไรดลบันดาลใจให้คุณยิ่งลักษณ์เปลี่ยนใจก็ได้
พระสยามเทวาธิราช
หรืออาจจะมี อะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วก็มันเปิดทางเลือกอื่นขึ้นมาเราไม่ทราบ นะแต่ว่า ผมคิดว่าทุกคนมีหน้าที่ช่วยกัน นะครับแม้แต่ประชาชนที่มีความห่วงใยเนี่ยก็อย่าอยู่เฉยครับ
ครับ
ถ้าคิดว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้องทำอะไรก็ส่งเสียงออกมาแสดงออกมานะไม่จำเป็นต้องชุมนุมเสมอไปครับปัจจุบันเนี่ยวิธีการในการแสดงออกเยอะแยะมากมาย
ถ้าอยากให้เขาห่วงใยเนี่ย
ครับ
ถ้าจะบอกว่าหนทางที่เลวร้ายที่สุดถ้ามันจะเกิดขึ้นมันจะเป็นยังไง
ก็เลวร้ายที่สุดมันก็ความรุนแรงอยู่แล้ว
สงครามการเมืองกลางเมือง
มวลชนปะทะกัน
นะครับ ไม่จะถึงขั้นนั้นหรือเปล่าผมไม่คิดว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงจะปล่อยให้ถึงตรงนั้นนะแต่ว่าความรุนแรงก็เกิดขึ้นได้
ครับ
ครับ
แต่หนทางที่ดีที่สุดคือคุณยิ่งลักษณ์
เริ่มต้นซะขยับซะ นะขยับแล้วไม่สำเร็จนี่อย่างน้อยก็ยังได้แสดงให้เห็นว่า
ครับ
มีความพยายามอย่างไร
คุณอภิสิทธิ์สามารถคุยกับคุณยิ่งลักษณ์คุยกับคุณทักษิณได้ไหม คุยเรื่องบ้านเมือง
ผม อย่างที่บอกนะฮะถ้าเป็นการพูดคุยโปร่งใสนี่คุยได้หมดแล้ว
คือถ้าคุยกับคุณยิ่งลักษณ์วันนี้คุณยิ่งลักษณ์บอกก็ต้องกลับไปถามผู้ที่เกี่ยวข้องก่อนซึ่งอาจจะเป็นคุณทักษิณหรือใครต่อใครแต่ว่าถ้าวันนี้บอกว่าโจทย์ใหญ่อยู่ที่ตัวคุณทักษิณเนี่ยคุณอภิสิทธิ์คุยกับคุณทักษิณแล้ว
คือผมว่าในส่วนของคุณทักษิณเนี่ยก็มีปัญหาคุณทักษิณอยู่ที่เป็นตัวขับเคลื่อนหลายสิ่งหลายอย่างในที่นี้
ครับ
แต่ผมเนี่ยอย่างที่บอกว่าผมไม่เคยเชื่อว่าคุณทักษิณจะเปลี่ยนใจหรอก มาถึงจุดนี้แล้วนะ เพราะว่าไม่มีอะไร จะต้องกังวลนี่
ทั้งที่คุณอภิสิทธิ์ก็เองก็บอกว่าสังคมก็จะให้โอกาสถ้าคุณทักษิณให้โอกาสประเทศไทย
แต่ว่าคุณทักษิณยังอยู่ที่เดิมเนี่ยผมเพียงแต่ถามว่าคนที่อยู่ที่เนี่ย ในอย่างที่เมื่อวานตั้งคำถามไว้นะ ไม่คิดถึงอนาคตต่างๆเลยเหรอของตัวเองของครอบครัวของสังคมของบ้านเมือง
ลูกหลานประชาชน ครับ
นะครับหลับหูหลับตาเพื่อที่จะทำตามคำสั่งของคนซึ่ง เขาพูดเองนี่ ว่า ถ้าเขาไม่ได้สิ่งที่ต้องการก็คนอื่นก็อย่ามีความสงบสุขอยู่
ถ้าดูวันนี้วันที่8 เมษายนแล้วนะครับว่าหลังสงกรานต์ก็ประมาณสัก18หลัง18 10 วันนี้น่าจะ ทำให้บรรยากาศสงกรานต์ที่มันร้อนคลายร้อนจากน้ำแล้วบ้านเมืองมันจะคลายร้อนเอา10 วันนี้ให้เป็นประโยชน์ได้ไหม
ผมว่านะ สองคนเนี่ย ไปจัดรายการถามคุณยิ่งลักษณ์ดีไหม ผมสละเวลาให้เลยนะ
หรือชวนคุณสิทธิ์ไปจัดพร้อมกันไหมครับ
ผมสละเวลาให้เลยนะไปถามดีไหมว่าตกลงนายกรัฐมนตรีคิดอย่างไร
ฮะ
ผมว่าคุณยิ่งลักษณ์จะยอมถ้าไปกัน
นะ และผมก็คิดว่า สื่อมวลชนที่ตามคุณยิ่งลักษณ์ก็น่าจะถามบ้างนะ ผมเห็นไปถามอะไรอยู่เนี่ยเรื่องใหญ่ที่สุด ไม่เคยถามกันแบบง่ายๆเลย นะอย่างเรื่องข้าวเนี่ยผมก็งงมากเลยไม่เคยถามคุณยิ่งลักษณ์ง่ายๆเลย
ครับ
ตกลงท่านรู้ไหมว่ามันมีการโกง รู้แล้วทำอะไรเรื่องอย่างเงี้ยตกลงท่านจะคิดทำอะไรบ้างไหมหรือจะปล่อยให้บ้านเมืองเดินไปอย่างนี้เรื่อยๆไม่จบไม่สิ้น
ครับ
หรือเราไปกันทั้ง3คนดีกว่าไหมครับ
ผมยังไม่ <laughs> ผมไม่ใช่ผู้จัดรายการ
ถ้าเดินไปอย่างนี้ก็คือว่าลงเหวถ้าปล่อยเป็นอย่างนี้
ถ้าปล่อยไปอย่างนี้ก็นำเข้าสู่การเผชิญหน้านะครับยกเว้นจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง
ครับ
ครับ
วันนี้เนี่ยเรามาพบคุณสิทธิ์เพื่อจะมอบปากกาที่ได้ประมูลไปเรียนคุณสิทธิ์ว่าทั้ง5ด้ามเนี่ยยอดประมูลได้ทั้งหมด
ก็
260,000 บาท
แล้วมีผู้บริจาคเพิ่มเติมอีก
แล้ว
20,000 นะฮะ
ก็วันที่เราไปขายของกันที่อาร์ตเลนที่สวนลุมก็ได้
อ๋อ
ครับ
รายได้มาประมาณแสนกว่าบาทรวมแล้วเนี่ยเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเราไปมอบให้กำนันสุเทพนะครับรวมทั้งหมดเนี่ย 440,600 บาท
ซึ่งอันนี้เป็นสำหรับครอบครัวของผู้ที่สูญเสียใช่ไหม
ครับ ครับ
ครับ ครับเรามีวันนี้เนี่ยมีผู้มารับปากกาจากคุณอภิสิทธิ์3ท่านด้วยกันนะครับเดี๋ยวเชิญคุณอภิสิทธิ์คุณวิทเยนนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เชิญท่านที่มารับปากกานะครับเชิญเลยครับ ก็3ด้ามนะครับก็
ท่านแรกนี่คือคุณสุชาวดีนะครับ
ของคุณสุชาวดีคุณมีชื่ออยู่ สวัสดีครับ
สวัสดี
ขอบคุณมากๆนะครับ
คุณสุชาวดี ครับ
คุณสุชาวดีประโยชน์อมร
ครับผม ครับ ครับ
ขอบคุณนะ
พานุปภาครับ
ขอบคุณครับ
ประมูลไปราคาเท่าไหร่ครับ
55,000 บาท
55,000 บาทนะครับ
ครับ
ขอบพระคุณมากๆนะครับท่านที่สองคุณอ่อนทิชานะครับ
ครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
ครับ
คุณออนมีอะไรอยากบอกคุณอภิสิทธิ์ไหมครับ
อ๋อเป็นกำลังใจให้ค่ะดูทุกวันเลยแล้วก็เชื่อว่า
อ๋อ ขอบคุณครับ
ประเทศไทยต้อง คุณธรรมอ่ะเราเชื่อว่าจะทำให้ประเทศเรา
ต้องช่วยกันนะครับต้องช่วยกันครับขอบคุณมากครับ
ใช่เต็มที่ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ท่าน
นะครับ
ครับ
ที่สามนะครับคุณสุรียอดประจงครับ
คุณสุรีครับเชิญครับ
คุณสุรีครับ ขอบคุณมากมากครับ
ค่ะ
ครับ
ประมูลไว้40,000แต่พี่สาวฝากไปอีก10,000เป็น50,000
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับ
อ๋อ ขอบพระคุณนะครับ
ครับอันนี้รู้สึกจะมอบมา
อีกท่านหนึ่งนะครับคุณสุรัตน์ธีรมาพิบาลครับ
ขอบคุณครับ
ยังหนุ่มแน่นอยู่เลยนะครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับก็เชิญทั้งสี่ท่านถ่ายรูปร่วมกันหน่อยไหมครับ
ดีครับเชิญทั้งสี่ท่านหน้า กับคุณอภิสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับก็วันนี้เป็นการสัญจร
ครับ
นะฮะก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามบลูสกายแล้วก็ฟ้าวันใหม่ด้วยนะครับ
ถ่ายยังไงเอ่ย ยืนยังไงดี
ครับ
เชิญครับ
เชิญครับเชิญครับ
เชิญครับ
เชิญเลยฮะเชิญเลย
เชิญทางนี้แหละครับ อันนี้ต้องขอบคุณแฟนรายการนะครับที่เป็นแฟนคุณอภิสิทธิ์แล้วก็สนับสนุนกปปส.ด้วยนะครับ
สังเกตคุณ สุชาวดีใส่นกหวีดทองคำด้วยนะครับ
โอ้
ที่ได้จากบลูสกายไป
อ๋อมีนี่ก็มีรุ่น
แฟนพันธุ์แท้
ครับ
กำลังหารุ่นประชาธิปัตย์อยู่อะค่ะ
อ๋อ
หาไม่ได้
พักไม่ได้ทำนกหวีดครับ
ครับเอาละครับขอบพระคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณทุกท่าน
ครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณคุณอภิสิทธิ์ด้วยครับ
ขอบคุณคุณพิเศษด้วยครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และเราฟ้าวันใหม่นะครับวันนี้คุณอภิสิทธิ์ผมถนอมคุณวิทเยนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามลาไปพร้อมกันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ